การเผยโฉมชิปเซ็ตเรือธง Snapdragon 8 Elite Gen 6 ที่กำลังจะทำให้โลกสมาร์ทโฟนเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของเทคโนโลยีหรือแค่คนที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุด ลองคิดดูสิว่า ถ้าชิปประมวลผลในสมาร์ทโฟนของคุณแรงขึ้นจนแทบจำกัด ไม่ได้มันจะช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้นแค่ไหนแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่คาดคิด มันอาจทำให้ราคาสมาร์ทโฟนพุ่งสูงขึ้นจนใครหลายคนเข้าถึงไม่ได้เลย มาดูรายละเอียดกันเถอะว่าทิปสเตอร์ชื่อดังจากประเทศจีน อย่าง Digital Chat Station ได้เปิดเผยข้อมูลลับๆบนแพลตฟอร์มวีโบเกี่ยวกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 6 ที่คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายน 2026 ซึ่งน่าจะเป็นชิปที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยได้รับการอัปเกรดในด้านต่างๆ ให้ทำงานได้อย่างน่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีก ก่อนอื่นมาทบทวนกันสักหน่อย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ Qualcomm เพิ่งเปิดตัวชิปเซ็ตเรือธงรุ่นล่าสุด อย่าง Snapdragon 8 Elite Gen 5 เมื่อปลายเดือนกันยายน 2025 ที่ผ่านมาชิปนี้ถูกผลิตด้วยเทคโนโลยี 3 นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงมาก โดยมีแกนประมวลผลกลางหรือ CPU เรียกว่า Oryon รุ่นที่ 3 จำนวน 8 แกนที่เร่งความเร็วได้สูงสุดถึง 4.60 กิกะเฮิรตซ์นี่เป็นการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดเจนเมื่อเทียบกับ Snapdragon 8 Elite Gen 4 ที่เปิดตัวในเดือนกันยายน 2024 ซึ่งมีแค่ 4.32 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น แถมยังมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมในหลายด้านเช่นการเล่นเกม หรือการใช้งานแอปพลิเคชันหนักๆขุมพลังนี้ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของสมาร์ทโฟน Android เรือธงหลายรุ่นเช่น Xiaomi 17 Xiaomi 17 Pro Xiaomi 17 Pro Max Honor Magic 8 Pro Nubia Z80 Ultra iQOO 15 Realme GT 8 Pro Nubia Red Magic 11 Pro และ Redmi K90 Pro Max เป็นต้นตัวอย่างเช่น ใน Xiaomi 17 Pro มันช่วยให้การถ่ายภาพ และเล่นเกมราบรื่นมากขึ้นจนผู้ใช้หลายคนบอกว่ามันเหมือนเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปล่าสุด Digital Chat Station ยืนยันว่าชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 6 จะก้าวหน้าไปอีกขั้น ด้วยการผลิตจาก TSMC Taiwan Semiconductor Manufacturing Company ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำระดับโลก โดยใช้กระบวนการ 2 นาโนเมตร นั่นหมายความว่ามันจะประมวลผลข้อมูลได้เร็วกว่าเดิม และใช้พลังงานน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับ Gen 5 ซึ่งดีมากสำหรับแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนที่อาจทนได้นานขึ้นแม้แต่ซัมซุงก็กำลังเตรียมเปิดตัวชิปเซ็ตเรือธงของตัวเองอย่าง Exynos 2600 ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนี้ด้วยหลังจากที่เราเห็นการแข่งขันระหว่าง Qualcomm และซัมซุงในตลาดชิปเซ็ตมานานหลายปีแล้วนี่จึงเป็นการยกระดับการต่อสู้ครั้งใหม่ ที่อาจส่งผลต่อการออกแบบโทรศัพท์มือถือในอนาคต แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดข้อโต้แย้ง Digital Chat Station อ้างอีกว่าชิปนี้จะทำงานร่วมกับแรม LPDDR6 ที่มีความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลสูงถึง 10.6 14.4 Gbps ซึ่งดีกว่าแรม LPDDR5 เดิม ที่แค่ 6.4 Gbps มากๆ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บข้อมูล UFS 5.0 ที่สามารถอ่านและเขียนข้อมูลได้เร็วถึง 10.8 GB/s เพิ่มขึ้นจาก UFS 4.0 ที่เคยมีแค่ 4.2 GB/s นี่จะทำให้แอปเปิดเร็วขึ้นการโหลดเกมน้อยลง และการถ่ายภาพต่อเนื่องราบรื่นยิ่งขึ้นสำหรับมือใหม่ ที่อาจไม่คุ้นเคยลองนึกภาพง่ายๆว่าการเปิดแอปเกมหนักๆอย่าง PUBG Mobile บน Gen 6 จะเร็วกว่าเดิมราวกับว่าคุณมีรถยนต์เร็วขึ้นจากเดิม 2 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งอาจทำให้ผู้เล่นเกมมืออาชีพ หรือคนที่ใช้โทรศัพท์ทำงานหนักๆยินดีมาก แต่สำหรับบางคนมันอาจดูเหมือนการอัปเกรด ที่ไม่จำเป็นและที่นี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม ถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงชิป Snapdragon 8 Elite Gen 6 น่าจะมีราคาสูงขึ้น และส่งผลให้สมาร์ทโฟนเรือธงปี 2026 ของแบรนด์ต่างๆ ราคาแพงขึ้น ตามไปด้วยยกตัวอย่างเช่น ถ้า Xiaomi 17 รุ่นก่อนมีราคาเริ่มต้นที่ระดับหนึ่งแต่รุ่นใหม่ๆ อาจขยับขึ้นไปอีกหลายพันบาท ซึ่งอาจทำให้หลายคนเข้าถึงไม่ได้ และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง คุณคิดว่าเทคโนโลยีระดับ 2 นาโนเมตรนี้คุ้มค่ากับราคาที่สูงขึ้นหรือไม่ มันจะทำให้สมาร์ทโฟนสำหรับคนธรรมดาเข้าถึงยากขึ้น เพราะผู้ผลิตอาจเน้นไปที่ตลาดพรีเมียมมากกว่ากันแน่ หรือว่าเราควรยอมรับว่าการพัฒนานี้จำเป็นเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพมากขึ้นบอกความเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างสิครับว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการที่ชิปเซ็ตเหล่านี้จะทำให้โลกสมาร์ทโฟนแพงขึ้น และมันอาจกระทบต่อคนทั่วไปอย่างไร มาคุยกันเถอะ